พลตรีชัยพรรัตแพทย์หัวหน้าศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 กองทัพภาคที่ 2 รองแม่ทัพน้อยที่ 2 กล่าวว่าทางหัวหน้าคสช.ได้จัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปในกรอบที่อยากให้เกิดความเข้าใจกันตั้งแต่ระดับครอบครัวขึ้นมาโดยในวันนี้ได้เชิญทั้งสองกลุ่มมาพูดคุยกันภายในกองทัพภาคที่ 2 ว่าทำอย่างไรบ้านเมืองจะก้าวเดินไปข้างหน้าได้โดยไม่ยึดติดกับอดีตที่ผ่านมาโดยทั้งสองฝ่ายเห็นชอบที่จะจัดให้มีการละเล่นดนตรีและกิจกรรมที่ช่วยเหลือประชาชนและให้ทั้งสองกลุ่มได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกันโดยถือว่าเป็นนิมิตหมายของการเริ่มต้นของความไม่เข้าใจกันในจังหวัดนครราชสีมาส่วนการจัดดนตรีและกิจกรรมคิดว่าจะจัดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ส่วนสถานที่ในการจัดกิจกรรมนั้นจะใช้สนามกีฬากลางกองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับจังหวัดและจะจัดหาพื้นที่รองรับที่เหมาะสมอีกครั้งต่อไปส่วนการจะขยายไปทุกพื้นที่ 20 จังหวัดภาคอีสานขณะนี้เราเปิดศูนย์ระดับจังหวัดในสายงานกอรมน ขับเคลื่อนผ่านจังหวัดทุกจังหวัดทางกองทัพไม่ได้มองในเรื่องของสีเสื้อแต่มองเรื่องของกระบวนการความขัดแย้งและจะทำกระบวนการความขัดแย้งนั้นให้เข้าใจกันที่กองบัญชาการมทบ 33 กลุ่มนักวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำโดยศาสตราจารย์ดร.อนันต์ กาญจนพันธ์อาจารย์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมนักวิชาการจำนวนหนึ่งเดินทางเข้าพบพลตรีสลายุทธรังสีผู้บัญชาการมทบ 33 เพื่อขอความชัดเจนหลังจากมีข่าวว่าอยู่ในบัญชีรายชื่อของทหารทำให้นักวิชาการเกิดความวิตกกังวลโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มากถึง 16 คนโดยทางด้านของศาสตราจารย์ดร.อนันต์กล่าวว่าเป็นรายชื่อที่มากเกินไปซึ่งหลายคนไม่ได้เกี่ยวข้องหรือแสดงออกทางการเมืองจึงต้องการทราบถึงที่มาของบัญชีรายชื่อดังกล่าวขณะที่ทางผู้บัญชาการมทบ 33 ระบุหลังหารือว่านักวิชาการกลุ่มนี้มีรายชื่อที่ต้องเชิญมาหารือและทำความเข้าใจเหมือนกับกลุ่มอื่นๆไม่ใช่รายชื่อที่ถูกจับตาเป็นพิเศษหากไม่มีพฤติกรรมปลุกปั่นยุยงก็ไม่ต้องกังวลทั้งนี้ได้ขอความร่วมมืองดแสดงความคิดเห็นทางการเมืองหรือจัดเวทีวิชาการในช่วงนี้อย่างไรก็ตามในวันพรุ่งนี้ก็จะเชิญทางหอการค้าและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่มาหารือเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเป็นกลุ่มต่อไป พลตรีมารุตลิ้มเจริญผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่ 2ในฐานะผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนายพรศักดิ์เจรนัยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิร่วมกันแถลงผลการตรวจสอบตู้เซฟปริศนา ที่ถูกนำมาทิ้งไว้ทุ่งนาหลังบ้านของประชาชนหมู่ที่ 3 บ้านนามนตำบลศรีสำราญอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าภายในตู้เซฟมีเครื่องกระสุนปืนซุกซ่อนอยู่จำนวนมาก ประกอบด้วยลูกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์ 12 จำนวน 25 นัด ลูกกระสุนปืนขนาด 11 มม จำนวน 64 นัด ลูกกระสุนปืนขนาด 9 มม จำนวน 30 นัด ซองปืนพกนอกซ้ายสีดำจำนวน 1 ซอง ซองกระสุนปืนขนาด 11 มม สีดำจำนวน 3 ซอง โทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกียสีดำจำนวน 1 เครื่อง โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone 3 สีดำจำนวน 1 เครื่อง และเอกสารอีกจำนวนมาก เช่นสมุดบัญชี สัญญาเช่าซื้อต่างๆ และบัตร ATM ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์ว่าของกลางทั้งหมดเป็นของผู้ใด เพื่อจะนำตัวมาสอบสวนขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป